ช้มือกอดบริเวณเข่าสองข้างนะครับ แล้วก็ดึงเข้าหาตัวเอง จังหวะที่ดึงเข้ามานะครับ ให้สังเกตว่ามีอาการ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือท่าที่ สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับรายการกายภาพน่ารู้กับอนุชานะครับเนาะ ช่วงนี้เราทำมาเป็นคลิปสั้นนะครับเนาะวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ท่านไหนที่มีอาการปวดหลังแบบเฉียบพลันนะครับ มีอาการปวดมากๆปวดรุนแรงแล้วทำให้นอนไม่ได้นะครับ วันนี้เรามีท่าเพื่อลดอาการปวดในระดับเบื้องต้นมาฝากกันนะครับ ประมาณ 3-4 ท่าด้วยกันนะครับสำหรับท่านไหนที่มีอาการปวดหลังนะครับ อาการปวดหลังเด่นๆวันนี้เช่น นอนไม่ปวดขยับถึงจะปวดนะครับ ก็คือนั่งนานๆได้ขยับได้ แต่ว่าจะมีอาการปวดช่วงที่มีการเปลี่ยนท่าหรือว่าเปลี่ยนการเคลื่อนไหวนะครับ เช่นจากนั่งลุกขึ้นมายืน หรือว่ายืนอยู่แล้วจะลงไปนั่งนะครับ หรือนอนอยู่จะลุกขึ้นมานั่ง แล้วมีอาการเจ็บ แล้วก็อีกอาการหนึ่งคือ เช่น นอนอยู่แล้วจะพลิกตะแคงตัวแล้วมีอาการเจ็บแล้วขึ้นมานะครับเนาะอาการเด่นๆพวกนี้เกิดจากภาวะหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวนะครับบริเวณด้านหลังหรือว่า QL ของเราเนี่ยมีปัญหานะครับ หรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบนะครับ อาการปวดจะรุนแรงคล้ายๆกับหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเลยนะครับ แต่ว่าเวลาตรวจร่างกายหรือว่าเวลาเทสเนี่ยจะไม่เจอ อาการผิดปกติบริเวณกระดูกสันหลังนะครับเนาะอาการเด่นๆก็จะมีอาการปวดเฉพาะเวลาที่มีการขยับหรือมีการเปลี่ยนท่าทางนะครับถึงจะมีอาการปวดก็คือจังหวะที่เราจะขยับปุ๊บมันมีอาการเจ็บแป๊บขึ้นมา แต่พอเริ่มขยับไปสักพักหนึ่งเริ่มเดินได้ แต่พอเริ่มจะมานั่งหรือว่าจะมายืนอะไรพวกนี้แล้วมีอาการนะครับวันนี้เรามีท่าบริหารเพื่อลดอาการปวดเบื้องต้นมาฝากกันนะครับเนาะส่วนท่านไหนที่ยังมีอาการปวดรุนแรงมากๆถึงขั้นยังนั่งไม่ได้หรือขยับไม่ได้นะครับ ก็ลองทำตามเบาๆได้นะครับเนาะแต่ว่าถ้ามีอาการปวดมากขึ้นให้หยุดทันทีนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้สำหรับที่บอกไปเบื้องต้นก็คือเป็นท่าที่เอาไว้บริหารเพื่อลดอาการปวดในช่วงแรกๆนะครับ ที่เรายังบริหารหรือยังกายภาพไม่ได้นะครับ ในช่วงแรกนะครับก็จะเป็นท่าเพื่อฝึกแล้วก็เป็นการลดอาการปวดได้ระดับหนึ่งพอให้เราได้นอนได้ดีขึ้นหรือว่านอนขยับได้ปวดได้น้อยลงนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ท่าที่1นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็นผมจะเป็น หุ่นให้เองนะครับ วันนี้พี่อุ้มอยู่ด้านหลังนะครับ เป็นตากล้องให้นะครับเห็นหลายๆท่านถามหานะครับเนาะโอเค เดี๋ยวท่าที่1นะครับสมมติว่าเรามีอาการเจ็บนะครับ อย่างแรกเลยที่อยากจะให้ลองเทสดูคือเรื่องอาการปวดนะครับ ลองนั่งถ้านั่งไหวแล้วลองเตะขาขึ้นมาทีละข้างแบบนี้ นะครับ ถ้ามีอาการตึงแค่ตรงข้อพับ ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เตะขึ้นมาปุ๊บปวดยาวถึงสะโพกเลยหรือว่าเหยียดขาออกไม่ได้เลย แล้วมีอาการเจ็บขึ้นมาที่บริเวณสะโพกหรือว่าหลังนะครับ แสดงว่านั้นท่านอาจจะมีภาวะเรื่อง กล้ามเนื้อบริเวณสะโพกอักเสบร่วมด้วย หรือว่าเรื่องของภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทแบบเฉียบพลันนะครับเนาะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่ท่าแรกนะครับท่าแรกคือนอนหงายนะครับ พอเริ่มนอนหงายนะครับอันแรกเลยคือลองนอนหงายดูก่อนนะครับนอนหงายแล้วเหยียดขา ปวดไหมนะครับ ถ้าชันเข่าล่ะชันเข่าขึ้นมีอาการหรือเปล่า นะครับเนาะถ้าชันเข่าพอได้นะครับลำดับต่อไปคือค่อยๆยกสองขาขึ้นมานะครับถ้ายกสองข้างพร้อมกันไม่ได้ยกขึ้นมาทีละขา นะครับจากนั้นใช้มือกอดบริเวณเข่าสองข้างนะครับแล้วก็ดึงเข้าหาตัวเอง จังหวะที่ดึงเข้ามานะครับให้สังเกตว่ามีอาการตึงหรือปวดชาลงขาหรือเปล่าถ้าไม่มีให้ค้างไว้ ประมาณ30วินาทีนะครับก็คือนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30พอครบ30นะครับอย่าเพิ่งเหยียดขานะครับค่อยๆค่อยๆวาง ผ่อนชะลอแบบนี้นะครับแล้วก็สังเกตจังหวะที่เราปล่อยขาลงนะครับแบบนี้นะครับช่วงนี้ช่วงที่วางขาลงแบบนี้ นะครับว่ามีอาการแปลบขึ้นมาที่หลังไหมนะครับถ้าไม่มีทำซ้ำอีกรอบนึงทำเหมือนเดิม30วิ นะครับประมาณ2เซต30วิ2เซตนะครับอันนี้คือท่าที่1นะแล้วก็ค่อยๆวางลงแบบนี้นะครับ เนาะก็คือพูดง่ายๆคือทำเสร็จปุ๊บตอนวางขาจังหวะเนี้ยห้ามมีอาการแปลบขึ้นมาที่หลังหรือสะโพก นะครับแล้วทำเสร็จปุ๊บอาการปวดที่เรากำลังมีอยู่มันต้องทุเลาลงระดับหนึ่งแต่ยังมีอาการปวดอยู่แต่ลดลงนะครับเนาะท่าที่2นะครับค่อยๆเหยียดขาออกทีละข้าง นะครับทำคล้ายๆเดิมแต่ทีละข้างนะครับค่อยๆยกขึ้นมาแล้วก็ดึงเข้ามาตรงๆแบบนี้นะครับจริงๆดึงเข้ามาได้อีกเยอะๆนะครับพอดีกางเกงตึง นะครับก็คือดึงนะครับแล้วก็ค้างไว้ประมาณ10วินาทีแล้วก็ค่อยๆวาง นะครับทำซ้ำอีกรอบนึง แบบนี้นะครับแล้วก็เปลี่ยนข้าง ช้าๆนะครับค่อยๆยก สังเกตว่าเวลาที่เราอันนี้เราจะไม่บิดตัวด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากที่มีการบาดเจ็บตอนแรกๆเนี่ยเราจะต้องระวังเรื่องของการ บิดตัวบิดเอียวตัวพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวต้องตรงแล้วก็ขยับแค่ขานะครับอีกข้างหนึ่งก็คือดึงเข้ามาตรงๆนะครับให้รู้สึกว่ามีอาการตึงๆบริเวณสะโพกของเรานะครับค้างไว้10วิ แล้วก็ผ่อน แล้วก็เอาใหม่ แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือท่าที่2นะครับจากนั้นให้ค่อยๆสังเกตตัวเองอีกรอบหนึ่งว่าอาการปวด ลดลงไหมนะครับอันที่3คืออันนี้จะเป็นการกดจุดนะครับก็คือบริเวณ ขาของเรานี่แหละนะครับบริเวณหัวหน่าวตรงขออภัยครับหัวหน่าว ตรงอุ้งเชิงกรานด้านหน้านะครับจะเป็นรอยพับพอดีเวลาเรางอขาขึ้นมาปุ๊บแล้วมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับให้ใช้นิ้วโป้งเรานะครับค่อยๆกดลงไปแถวนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆขยับ คือมันจะเขาจะ เสียวแป๊บๆนิดนึงบริเวณแถวๆที่เรากดนะครับทั้งสองข้างเลย นะครับแล้วก็ค่อยๆกดคลายๆแบบนี้ นะครับ เพื่อลดอาการปวดตอนแรกอย่างที่บอกนะครับแบบนี้นะกดไปเรื่อยๆสักระยะหนึ่งประมาณสัก1 นาที นะครับค่อยๆขึ้น โอเคนะครับอันนี้คือท่าที่3นะครับประมาณนี้เมื่อทำเสร็จนะครับท่าสุดท้ายนะครับท่านี้ยังพอทำได้แต่ว่าให้ระวังเรื่องการยกแบบนี้นะครับเพราะมันจะเจ็บหลังทันทีนะครับ ในช่วงแรกนะครับที่เราจะต้องบริหารเพื่อกระตุ้น กระดูกสันหลังเรานะครับอันแรกคือค่อยๆกางขาออก นะครับแล้วก็ค่อยๆหุบขาเข้าแบบนี้ นะครับจังหวะที่กางขาก็คือให้หายใจเข้าลึกๆนะครับหายใจเข้า แล้วก็หุบขาหายใจออก แบบนี้ไปเรื่อยๆสัก10 ครั้งนะครับกางออกหายใจเข้า แล้วก็ แบบนี้นะครับจังหวะที่กางขาก็ระวังเรื่องหลังแอ่นนิดนึงนะครับแบบนี้ช้าๆเรื่อยๆ10 ครั้งนะครับแล้วก็ เปลี่ยนท่านอนเป็นท่านอนตะแคงอะไรพวกนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับท่าบริหารนะครับวิธีนี้เวลาลุกนะครับอย่าลุกแบบนี้ นะครับค่อยๆขยับ ตะแคงลองดูว่าเจ็บน้อยลงไหมนะครับแล้วเราก็ ค่อยๆลุกขึ้นนั่งแบบนี้นะครับอย่าลุกขึ้นพรวดพราดขึ้นมาทันทีนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มีอาการปวดมากขึ้นนะครับเนาะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็คือท่าบริหาร สำหรับท่านที่มีอาการปวดหลังแบบเฉียบพลันในเบื้องต้นนะครับ เนาะในช่วง 1-2 ถึง 3 วันแรกที่ยังมีอาการปวดรุนแรงมากๆแล้วยังบริหารหรือทำกายภาพไม่ได้หรือว่าเรายังขยับไม่ได้เลยนะครับเนาะช่วงนี้เราลุกเดินไม่สะดวกนะครับก็ลองเอา4ท่านี้ไปลองบริหารดูนะครับเนาะแต่ว่าถ้ายังมีอาการปวดมากๆอยู่นะครับแนะนำว่าเป็น ถ้าทำแล้วมันเจ็บยังเจ็บไม่ไหวทำไม่ไหวไม่เป็นไรนะครับแสดงว่ายังมีอาการอักเสบที่ยังรุนแรงอยู่ เบื้องต้นอาจจะต้องเป็นแค่ประคบเย็นแล้วก็รับประทานยาร่วมด้วยนะครับในช่วงแรกๆที่คุณหมอให้มานะครับประคบเย็นเป็นหลักนะครับในช่วงวัน 2-3 วันแรกแล้วก็อย่าเพิ่งลุกเดินไปไหนนะครับให้ค่อยๆ ขยับนะเพราะว่าเวลาที่เรามีอาการบาดเจ็บแบบนี้แล้วเราไปทำงานเยอะขึ้นนะครับอาการมันจะรุนแรงขึ้นถึงขั้นกลายเป็นเรื่องของหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะเป็นอันตรายต่อหลังได้นะครับเนาะบางท่านเป็นรุนแรงมากถึงขั้นตัวเอียงนะครับเนาะก็จะประมาณนี้ครับสำหรับท่านไหนที่ทำแล้วมีอาการอย่างไรก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับภายใต้ในเมนต์นี้นะครับผมเนาะโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถไลน์เข้ามาได้ที่ Line OA ของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @bunditclinic ครับส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข 0853699977 0853699977 สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขานะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ